เรากำลังจะออกเดินทางนะครับไปสู่ภูทับเบิกกันครับภูทับเบิกนะครับซึ่งจะต้องใช้สมรรถนะสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถในแต่ละคันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสบายนะครับแต่อาจจะติดเรื่องของช่วงล่างที่มีการกระเทือนก็ถือว่ายังรับได้นะครับสำหรับน้ำมัน อี ยี่สิบ กับการเดินทางไกลแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับในรถ BR-V นั่นก็คือ
สวัสดีครับแฟนๆ Bangkok Autosalon ครับวันนี้อยู่กับอาจารย์บุญนะครับวันนี้ผมรับหน้าที่นะครับมาแทนป๋าแมนนะครับแล้วก็พี่ต้นก็ไปออกทริปนะครับผมก็เลยได้มาออกทริปนี้นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Honda Training Center นะครับเรากำลังจะออกเดินทางนะครับไปสู่ภูทับเบิกกันครับแล้วจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับซึ่งเรากำลังจะขึ้นภูทับเบิกกันนะครับในช่วงบ่ายนะครับซึ่งวันนี้นะครับ Honda เขาก็ line up ทุกโมเดลที่เป็น SUV มาเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะอยู่ในรถที่เป็น HR-V กันนะครับด้านนี้นะครับก็เป็น CR-V นะครับส่วนคันต่อไปนะครับก็เป็น WR-V นะครับเราก็จะรีวิวนะครับการขับขี่ขึ้นภูเขาภูทับเบิกนะครับซึ่งจะต้องใช้สมรรถนะสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถในแต่ละคันจะเป็นยังไงบ้างครับไปกันเลยครับ สำหรับทริปนี้เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณทาง Honda Thailand นะครับที่นำรถนะครับทั้ง สี่ รุ่นนะครับมาให้เราขับนะครับแล้วก็ ในช่วงการขับขี่เนี่ยก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับฝนตกตลอดทางนะครับมีการเข้าโค้งนะครับเดินทางไกลนะครับถนนลื่น ครบเลยนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับในสมรรถนะของแบรนด์ Honda นะครับที่พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ารถในแต่ละรุ่นเนี่ยจะมี character เป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย
สำหรับเส้นทางนะครับที่ผมได้ขับรถ BR-V นะครับนั่นก็คือเพชรบูรณ์กับกรุงเทพนั่นเองครับสิ่งที่รู้สึกได้เลยนะครับก็คือความเพียงพอนะครับของเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที สำหรับผมถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในความประหยัดนะครับในช่วงที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับการเดินทางต่อเนื่องขับสบายนะครับอีกหนึ่งความมั่นใจนะครับที่ Honda มีให้นั่นคือระบบ Honda Sensing นะครับที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับในเรื่องของการ Keep Lane นะครับในเรื่องของระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึง Active Cruise Control นะครับที่สามารถช่วยแบ่งเบานะครับภาระในการขับขี่หรือการเดินทางไกลเนี่ยให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความเมื่อยล้าที่น้อยลงนะครับสำหรับ BR-V นะครับจุดเด่นหลักๆเลยของเขาเนี่ยก็คือการผสมผสานนะครับระหว่างความเป็น SUV นะครับของ Honda นะครับแล้วก็มีความเป็น เอ็ม พี วี ซึ่งเน้นในเรื่องของห้องโดยสารที่มีความกว้างสบายโดยเฉพาะผู้โดยสารแถวสองนะครับในส่วนของกระจกเนี่ยโปร่งสบายทำให้การนั่งเดินทางไกลเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับแล้วก็ไม่เวียนหัวช่วงล่างที่ออกแบบมาทางด้านหลังเนี่ยตอบโจทย์การบรรทุกของพอสมควรแต่ถ้าขับคนเดียวก็จะรู้สึกว่ากระด้างเล็กน้อยในขณะที่มีผู้โดยสารประมาณสี่คนผมรู้สึกว่ามันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเกาะถนนได้ดีนะครับในขณะเดียวกันสำหรับช่วงล่างนะครับถ้ามีการใส่สัมภาระเต็มหรือว่าผู้โดยสารเต็มช่วงล่างก็อาจจะมีอาการย้วยไปสักนิดหนึ่งแต่โดยรวมถือว่า set up มาได้ดีนะครับขับต่างจังหวัดด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่มีความเครียดแต่อย่างใดประกอบกับการทำงานของระบบ Honda Sensing ด้วยที่เข้ามาช่วยระบบเบรกทำได้ดีนะครับระบบ Handling พวงมาลัยคมใช้ได้นะครับตอบโจทย์ค่อนข้างดีสำหรับการบริโภคน้ำมันนะครับของเจ้า BR-V นะครับสเปคเคลมมาอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลลิตรแต่การขับขี่จริงนะครับเส้นทางกรุงเทพเพชรบูรณ์นะครับการกินน้ำมันจริงๆเมื่อขับขึ้นเขาลงเขานะครับรวมถึงการใช้ความเร็วค่อนข้างสูงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับก็จะมีการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรก็ถือว่ายังรับได้นะครับสำหรับน้ำมัน อี ยี่สิบ กับการเดินทางไกลแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับในรถ BR-V นั่นก็คือห้องโดยสารนั่นเองนะครับในแถวสองนะครับที่มีความสบายการขับขี่ระยะไกลพวงมาลัยมีอัตราทดที่ค่อนข้างคมกับราคาเริ่มต้น เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เข้าถึงได้หรือราคาสูงสุดนะครับราคารุ่นท็อปเลยก็อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับสีขาวที่เป็น Premium Sunlight นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเลยสำหรับรถครอบครัวที่สามารถเดินทางไกลได้จริงขับขี่ได้อย่างสะดวกกับระบบ Honda Sensing ที่มีมาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับการขับขี่ของผมในช่วงแรกนะครับผมก็ได้ขับรถ Honda HR-V ที่เป็นรุ่น อี เอช อี วี ที่เป็นตัว อาร์ เอส นะครับในช่วงแรกเลยนะครับเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือตัวห้องโดยสารนะครับที่มีขนาดกำลังดีนะครับเบาะนั่งสบายมีระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไดรฟ์ที่ช่วยในการขับเคลื่อนของรถยนต์ให้มีกำลังอย่างต่อเนื่องสำหรับเจ้า HR-V อี เอช อี วี นะครับก็เป็นรถยนต์ที่เป็น Full Hybrid เลยนะครับนั่นก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวทำงานต่อเนื่องนะครับโดยใช้มอเตอร์ทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้า generate ไฟฟ้านะครับแล้วก็มอเตอร์อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อโดยตรงใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิดตอบสนองทันใจอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรในการขับขี่ในเมืองผมรู้สึกถึงกำลังนะครับที่มีอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าช่วงที่ขึ้นเขานะครับจะรู้สึกอืดไปนิดหน่อยแต่พอเรามองถึง consumption หรืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมที่มีให้ถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลลิตรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากนะครับในการขับขี่ในชีวิตประจำวันโดยสิ่งที่ผมชอบนะครับในรถ HR-V นั่นก็คือเรื่องของกำลังนะครับที่สามารถส่งกำลังนะครับในถนนปกติในทางลาบนะครับอย่างต่อเนื่องในส่วนของการขึ้นเขานะครับภูทับเบิกรู้สึกว่า กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยยังมีค่อนข้างไม่เพียงพอเท่าไหร่ แต่ก็ไปได้นะครับในทุกเนินทุกโค้งนะครับ แต่ยังรู้สึกว่ามีการอืดอยู่นะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ ผมคิดว่าสำหรับการเดินทางไกลที่มีผู้โดยสาร สี่ ท่านนะครับ รู้สึกว่าเครื่องช่วงล่างเนี่ยมีความนิ่มนวลเกินไปหน่อย ความสะท้านนะครับจากถนนขึ้นมาที่มือนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของ handling นะครับค่อนข้างคม การเปลี่ยนเลนนะครับ การเข้าโค้งประกอบกับการทำงานของ Honda Sensing แล้วก็ระบบต่างๆ ที่มาช่วยเหลือในการขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสบายนะครับ แต่อาจจะติดเรื่องของช่วงล่างที่มีการกระเทือนขึ้นมาถึงมือนิดหน่อยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับของ HR-V คันนี้นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนั่นคือระบบ Hill Descent Control นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าในรถที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยหาได้ยากมากนะครับ ระบบ Hill Descent Control เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความเร็วนะครับในการลงเขา เช่นเวลาคุณขับรถขึ้นภูทับเบิก หรือลงภูที่มีเขาชันมากๆนะครับ เจ้าระบบเนี่ยก็จะมาควบคุมความเร็วนะครับไม่ให้เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกมั่นใจนะครับและสามารถควบคุมรถในทางลงเขาได้เป็นอย่างดี ส่วนในข้อด้อยหลักๆนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่นะครับที่มีการแรงสะเทือนขึ้นมาที่พวงมาลัยเล็กน้อยนะครับเวลาขับขี่ แล้วก็มีเสียงถนนนะครับขึ้นมาจากยางนะครับที่มาจากด้านหลังค่อนข้างเยอะ แต่ในส่วนของจุดเด่นที่สุดของเขาเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับที่สามารถทำตัวเลขสูงสุดนะครับได้ถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลลิตร ซึ่งในการเดินทางของผมนะครับตัวเลขอยู่ได้ราวๆประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตรนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องนะครับกับตัวเลขหลักๆเลยที่เป็นสเปค ในส่วนของราคาของเจ้า HR-V นะครับในแต่ละรุ่นนะครับราคาเริ่มต้นนะครับจากรุ่น E นั่นก็คือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขึ้นมาเป็นรุ่น อี แอล นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และวันนี้รุ่นที่ผมขับ นั่นก็คือเจ้ารุ่น อาร์ เอส นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจรุ่นไหนก็ลองจับจองกันดูนะครับกับความต้องการของแต่ละออปชันของแต่ละครอบครัวนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันที่ Honda บางชันนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของเราเมื่อวานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปทริปนี้สั้นๆนะครับก็คือทริปนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสขับรถนะครับไปถึง เก้าร้อย กิโลนะครับกับรถรุ่นหลักๆ สอง รุ่นที่เราขับนั่นก็คือเจ้า BR-V นะครับแล้วก็ตัว HR-V นะครับแต่ในขณะเดียวกันในทริปนะครับเราก็ได้เห็นสมรรถนะของเจ้า CR-V ตัวใหม่ล่าสุดนะครับรวมถึงเจ้าน้องเล็กอย่าง WR-V นะครับซึ่งผมสรุปไปให้ทุกท่านแล้วนะครับในคลิปที่ผมทำไว้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรายการของเราด้วยนะครับสำหรับ Bangkok Autosalon วันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของยานยนต์นะครับแล้วก็มอเตอร์สปอร์ตต่างๆฝากติดตามช่องเราด้วยทาง Facebook Instagram นะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์บุญนะครับต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ